สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ สะพานข้ามห้วยน้ำเปนะครับ พี่น้อง สะพานข้ามห้วยน้ำเปข้ามมาแล้วก็เป็นบ้านน้ำเปนะครับ นี่ วันนี้จะไป ตลาดทาง นี่ ทางปากคาดนะครับ ก็เลย ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวแวะชมก่อนนะครับพาเลาะๆเนาะบ้านน้ำเป นะครับอำเภอรัตนวาปีนะครับ อันนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านน้ำเปนะครับอ๋อโรงเรียนประถมประจำตำบลนี่เนาะนี่ ร้านค้าบรรยากาศคลาสสิกมากเลยนะครับ โอ้ ร้านนี้ก็คือบรรยากาศดี ตำนัวครัวลูกชายนะครับ ร้านตำบักหุ่งโอ้ สะอาดสะอ้านดีนะครับอันนี้ในบ้านน้ำเปเนาะเดี๋ยว รอบไปเมืองทางทั้งทานะครับพี่น้อง จำบ่ได้ว่าเคยมาบ่นะครับ นี่เป็นห้องพัก ว่านัดดารีสอร์ทนะเพราะว่าช่วงออกพรรษาเนี่ยก็จะได้ ลูกค้าหลายนะครับ ช่วงออกพรรษาเนาะนะครับ เพราะว่าหมองนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ามาชมบั้งไฟพญานาคนะครับ อยู่บ้านน้ำเปนะครับ บ้านน้ำเปรัตนะนะครับ อ๋อก็เข้ามาลึกอยู่เนาะทั้งทานี่ นะครับ เลาะ อยากเห็นริมโขงบ้านน้ำเป โอ้บ้านคนอยู่เต็มซอยนะครับพี่น้อง เลาะมาเรื่อยๆจ้าเอาเดี๋ยวจะพ้นจะสุดทางริมโขงทางทั้งทาแล้วเนาะนะครับ บ้านเก่าบ้านเก่า บ้านยกพื้นสูงหายากแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่า ส่วนมากเพิ่นก็ต่อเติมเป็นสองชั้นเป็นละส่วนมากก็รื้อสร้างใหม่นะครับเพราะว่าบ้านเก่าเนี่ยหาเมืองยากละ นี่มาถึงแล้วริมโขงบ้านน้ำเปนะครับอ๋อ โอ้งามงามงาม อ๋อเป็นสุดอยู่ตรงนี้อ๋อเพราะว่ามันออกหวย ถึงแล้วนะครับ ริมโขงบ้านน้ำเปนะครับโอ้ทางนี้งามเป็นทางโค้งพอดี วิวสวยมากเลยนะครับนี่ โอ้เป็นเวิ้งน้ำเป็นโค้งมานี่นะครับพี่น้องโอ้สวยสวยสวย นี่คือริมโขงบ้านน้ำเปนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม เงียบสงบแล้วพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ที่ริมโขงบ้านน้ำเปนะครับ ตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีนะครับพี่น้องทางนี้เป็นทางโค้งทางเบื้องน้ำนะพี่น้อง ก็จะมีศาลาให้พักผ่อนนี่ น้ำลงหลายแล้วทางนี้นะครับ จะมีเรือหาป่าจอดเต็มนะครับพี่น้องเรือเต็มเลยนะครับให้บ้านเป็นหาป่ากันอยู่เนาะ โอ้ยามมือออกพรรษาคือจะเต็มกันอยู่นี่นะครับ ห้องก็บ่ได้มาห้องก็ยากงานอยู่ในพลพิสัยนะครับพี่น้อง เรือจอดเต็มกันเลยนะครับยาวตลอดแนวนี่ บ้านน้ำเปแต่ฟังทั้งพุ่นเป็นบ้านอหย่างเนาะเนี่ย ครับ มีท่าทรายตรงนู้นฝั่งลาวเนี่ยท่าทรายฝั่งลาว ท่าทรายฝั่งลาวอันนี้ก็เป็น ทางพุ่นนะครับน้ำโขงก็ไหลมาจากพลพิสัยนะครับพุ่นนะ ไหลมาเรื่อยๆโอ้ทางพุ่นก็เป็นเมืองใหญ่นี่เห็นบ้านคนบ้านนี่ อันนั้นคือฝั่งลาวนะครับ คือทอดไทยพี่น้องอยู่บ่ได้ข้ามไปหากัน อ๋อ อ้าว เออ การบ่มีเทศกาลอหย่างมันก็อยู่แบบเงียบๆนี่แหละเนาะไทยบ้านนี่ <laughs> จ้าสวัสดีครับ <laughs> อ้าว จังหวะเพิ่นสิจอดคุยกับเฮา <laughs> โอ้บ้านร่มรื่นบ้านน่าอยู่ อืม จ้า เดี๋ยวคุยกับ ไทบ้านทางนี้ โอ้จ้าสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ โอ้มาขี่หาเลาะเที่ยว <laughs> ว่าสิไปปากคาดเลยมาแวะแม่ผมอยู่พลพิสัยนี่แหละไม่ได้ออกมาสักเทื่อเมื่ออันออกพรรษานี่เต็มอยู่นี่เบิดบ่แม่
ค่ะ
ฟังอันแล้วฟังทางพุ่นเป็นเมืองอย่างครับ
เมืองเวียงจันทน์บ้านสุดท้าย
อ๋อเวียงจันทน์บ้านสุดท้ายอ๋อจ้าแม่ จ้า
ที่พลพิสัย
อยู่พลพิสัยเนี่ยครับไม่ค่อยได้ออกมามากับพานไม่ได้มาแวะ จ้าเมื่อนี้เลยว่าขี่มอเตอร์ไซค์เลาะๆไปจะไปตลาดนัดเลยแวะมาเมืองแน่ว่าเป็นจังใดอ๋อนี่เป็นเวียงจันทน์เมืองสุดท้ายอ๋อแล้วนั่นก็จะเป็นอัน ปากงึมเหรอครับบ้านทางพุ่น
บ้านหนองเขียดเมืองปากเงิมแต่ บ้าน
อ๋อเป็นเวียงจันทน์เมืองสุดท้าย
ถ้าสมมุติเรามา
อ๋อจังหวัดจะเป็นจังหวัดเวียงจันทน์จังหวัดสุดท้ายอ๋อ เอาแล้วเลยขั้นเลยไปทางพุ่นจะเป็นเมืองอีหยังครับ
ใช่ ปากซัน
เป็นเมืองปากซันอ๋อจะเป็นแขวงปากซันละอันนี้เวียงจันทน์เมืองสุดท้ายอ๋อ ก็อ๋อทางใต้ตรงไปเป็นปากซันแล้วอ๋อไปฮอดบึงกาฬทางพูนอ๋อจ้าจ้า โอ้แต่ว่าเมืองใหญ่นะทางนี้นะ อ๋อ เอ้าคันนั้นเพิ่นบ่ติดโควิดน่ะเพิ่นให้ข้ามบ่ครับทางนี้มีด่านบ่ครับทางนี้นะ
เขาเพิ่นมาให้ข้าม
อ๋อให้ไปขึ้นด่านรัตนะบ่จ้า อ๋อไปขึ้นด่านรัตนะอ๋อ เออได้ถามข่าวให้พี่น้อง อ๋อจะเป็นเมืองสุดท้ายของแขวงเวียงจันทน์นะครับของจังหวัด ของจังหวัดเวียงจันทน์ทางพุ่นจะเป็นปากซันละอ๋อข้ามไปพุ่นนะครับ นี่โอ้บรรยากาศดี สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอยู่ที่ริมโขงบ้านน้ำเปนะครับพี่น้องบ้านน้ำเปจะเป็นตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีนะครับแล้วก็ตรงข้ามนี่จะเป็น เมืองสุดท้ายของแขวงเวียงจันทน์นะครับของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นว่านี่เป็นเมืองสุดท้ายนะครับ เออ นี่แหละนี่แหละ เอา ทางนี้ก็ ไทบ้านจะหาปลากันหลายนะครับเพราะว่ามีเรือจอดกันเต็มอยู่นะครับแล้วก็ นี่ ได้พามาชม อ๋อเพิ่นคือเฮ็ดเป็นไอ้ตุ่มๆจังซี่ไว้ เออ อ๋อเป็นกะลามะพร้าวเหรอเป็นทางเดิน <laughs> เมื่อออกพรรษาก็จะเต็มอยู่นี่แหละครับพี่น้องปีหนึ่งเทื่อหนึ่งนะครับคนกระแฮมาเต็มน้ำเปรัตนะนี่มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคอยู่นี่ขึ้นเป็นร้อยๆลูกนะครับเห็นกันเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่ว่าทางในเมืองพลพิสัยบ้านเฮาก็จัดงานเนาะคันอยากมีงานรื่นเริงอยากก็ไปทางพูนนะครับแต่ว่าคันอยากเห็นบั้งไฟพญานาค เอาชัวร์ๆแน่ๆนี่เดี๋ยวนี้เขาก็มาเมืองทางนี้นะครับพี่น้องนะครับนี่ จะได้ขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจของเรานะครับขอบพระคุณ ห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอยู่ที่ นี่เยื้องๆกับบกสพลพิสัยนะครับทองคำแท้ๆลายใหม่ๆจากเยาวราชนะครับคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับพี่น้อง เป็นห้างทองที่อยู่ในห้างบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับห้างทองลูกชายแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับแล้วก็ขอบพระคุณร้าน NT Tattoo นะครับโดยน้องติ๋วพรพันธ์คิ้วสวยจ้าแล้วก็ช่างนัดพลพิสัยนะครับพี่น้องนี่จะมีเสริมสวยครบวงจรนะครับแล้วก็ทำเล็บนะต่อขนตาถาวรช่วงนี้สักคิ้วถาวรจ้าโปรโมชั่นแค่500บาทนะครับพิเศษเลยนะครับร้านเป็นย้ายไปอยู่ตรงบ้านดอนโพนะครับเลยแยก พญานาคไปแยกพิสัยเวชไปกะ ตรงไปทางไปเฝ้าไร่นะครับพี่น้องเลยไปประมาณ250เมตรนะครับแต่ร้านอยู่ขวามือตึกสีฟ้าๆนะครับNT Tattoo ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ ฝากไปกับร้านเจ๊พรนะครับลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับพี่น้องตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่จะเป็นเต้าหู้จ้ามีเต้าหู้แบบก้อนนะครับทั้งก้อนแข็งก้อนอ่อนนะครับก้อนนิ่มเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูเด้งแล้วก็หมูเด้งปรุงรสนะครับ ที่ตลาดชอเจริญจ้ะผลิตเองทำเองราคาพิเศษจ้ะเพื่อคนพลพิสัยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบพระคุณนี่ประหยัดยนต์นะครับอยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพดีคิดถึงประหยัดยนต์นะครับ อยู่ที่ปั๊มใกล้ๆปั๊มปตทบ้านถิ่นดุงนะครับพี่น้องรถทุกคันรับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ในราคาพิเศษพร้อมด้วยบริการหลังการขายนะครับขอบพระคุณประหยัดยนต์นะครับนี่แล้วก็ขอบพระคุณร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับพี่น้องมีทุกอย่างในโลกเลยร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นี่เครื่องครัวเครื่องใช้ในครัวเรือนทุกอย่างนะครับที่นอนหมอนมุ้งโต๊ะเตียงตู้ตังกะละมังโอ้เบิร์มีเบิร์มีเบิร์แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ประกอบอาชีพต่างๆนะครับมี เตาแก๊สเตาปิ้งเตาอบขนมปังตู้เค้กตู้อย่างอู้สารพัดเลยเป็นเมืองได้นะครับพี่ดาวใจดีนะครับในราคาพิเศษเนาะอยู่สามแยกเวียงฟ้านะครับสามแยกตรงหัวมุมเลย ทาง ที่ว่าการอำเภอไปนะครับตรงไปทางบูนนะครับนั่นแหละเอาร้านดาวเฟอร์นิเจอร์ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับฮักน้ำภูกระแตนะครับกลับมาแล้วกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับบุฟเฟ่เพียง139 บาทนะครับพี่น้องโอ้เด็ดทุกอย่างเลยน้ำจิ้มแซ่บคือเก่าแล้วก็บรรยากาศดีหลายนะครับตกแต่งใหม่เนาะไปเจอกันได้ที่ฮักน้ำภูกระแตนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจของเราอย่างเป็นทางการนะครับขอบพระคุณนะครับแล้วก็ มีกิจการมีสินค้ามีโปรโมชั่นอย่างให้ทางแอดมินซอยโปรโมทก็ติดต่อมาได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนเพจนะครับจะได้มีกำลังใจมีค่าน้ำหมอกน้ำมันออกมาหาเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องในเมืองกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านน้ำเปนะจ๊ะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกนะครับ อันนี้คุยข่าวเว้ากันไปลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า อ้าว เลาะต่อนะครับที่บ้านน้ำเปเนาะบางอย่างนี่เขาเรียกออกมาจากทางพุ่นเนาะ อันนี้จะได้ชมบ้านชมเมืองของบ้านน้ำเปนะคะเป็นเขตอบต.รัตนวาปีนะครับ โอ้เป็นตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีนะครับพี่น้อง กะตะกี้ก็เป็นพลพิสัยน้ำกันนี่แหละครับกับเพิ่งมาแยกเนาะแต่ว่าก็เป็นไทยบ้านเดียวกันนะครับ อ๋อมันมีงานมีบุญอยู่วัดน้ำเป วัดน้ำเป นาคารามนะครับพี่น้อง อ่าน วัดน้ำเปนาคารามนะครับอ๋อ สาธุสาธุอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ ศาลาสวยงาม วัดน้ำเปนาคารามนะครับ อืม วัดน้ำเปนาคารามนะครับอ๋อเพิ่นมีงานพอดี เห็นใส่ชุดดำกันเอา เอาก็บ่รบกวนเนาะ <coughs> อ๋อ อากาศเปลี่ยน นี่นะครับโอ้ถนนลาดยางเบิดแล้วมีไฟในหมู่บ้านเจริญกันเบิดแล้วนะครับ ไอ้พี่น้องทางนี้กะ นี่ถ้ามือออกพรรษากันมาแขกมากันเต็มบึ้มบั้มนะครับพี่น้องไทบ้านก็ได้ขายของมีรายได้ละกะ นี่กระตุ้นเศรษฐกิจกันไปนะครับ อ๋อเอ้าแต่ว่าสุดทางนี่เอาได้วนออกทางเก่ามานี่ อ๋อมาสุดทางนี่แล้วก็ได้วนไปริมโขงนะครับอ๋อบ่มีทางออก ถนนใหญ่ได้ออกทางเก่าเนาะ อืมจ้าจ้าจ้าเอา สุดบ้านทางนี้พอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาวนออก ริมโขงแล้วกันเนาะทางนั้น วนออกริมโขง นี่ จากวนมาทางริมโขงนะครับริมโขงบ้านน้ำเปนะครับ อ๋อแต่ว่าไปเอ้ยจะผ่านในบนเพราะว่าเพิ่นมีงานนะครับเพิ่นมีงาน รู้สึกว่า อ๋อริมโขงก็ตรงไปพุ่นได้อีก ว่าทางนี้มีงานเนาะ อ๋อ อ๋อแต่ว่าทางถนนทางไอ้ตรงนั้นบ่มีแล้วให้ผ่านทางเส้นท่าได้นะครับเออ อ่าก็เลาะๆไปละกันนะครับ อ๋อ นี่ ฮะ ขอเลาะ ไปจักหน่อยค่อยเลี้ยวกลับละกัน อืม อ๋อ เออ เดี๋ยวเรากลับทางเก่าดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวจะหลงนะครับอ่ะ เวฟ อ๋อเขาเห็นไทบ้านอยู่ทางนี้หลายนะครับพี่น้องเดี๋ยวแวะจอดถามทางเพิ่นก่อนนะครับเออ เป็นจะ จุ่มกันดี จ้า อ๋อสวัสดีครับขอถามทางนะครับ เมื่อยานี่ผมเลาะไปทางทั้งทางนะครับแล้วบัดนี้มันมีทางออกอีกบ่ครับหรือผมเลยย้อนมาทางเก่า
แล้วสิไปใส่ล่ะ
สิไป สิไปปากคาดนะครับแต่ว่าสิเลาะไปทางทางนะ
เลาะริมโขงไปเลย
โอ้ไปได้นี่ออกไปคลองน้ำออกไปคลองน้ำไปเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
อ๋ออ๋อมันไปได้อยู่มันมาครับเพราะว่าเห็นทางไงเนี่ยมันคอนกรีตมันสุดเนี่ย
ไปตลอด วัดทั้งหมดจังซุ่มพุ่นละ
แก้วบ้านอาญา ไปฮอดบ้านน้องแก้ว
อ๋ออ๋อขั้นไปทางทางอยู่เข้าบ้านหนองแก้วอะครับอ๋อ
พุ่นละบอดฮอดบ้านอาญาพุ่น
จ้าจ้าจ้า
บ้านอาญาบ้านอาญาพุ่นละพุ่นละ
อ๋อครับครับ จ้าจ้าจ้า
ออกพุ่นละ
จะทอดอันปากคาดกับใส่ทาง
บ่ปากคาดมันขานั่นเด้ มันก็ขา
อ๋อ
นี่
อ๋อบ่ไกลอ๋ออ๋อครับ มันบ่เป็นทางยาวไปโลดเนาะเออเออเออ ครับ
แถวนั้นมันยังบ่มีกันสุด
อ๋อทางนี้มันมีการสุดอ๋อเพิ่นเลยอ๋อเพิ่นเลยเป็นบ่ได้เฮ็ดขยายเป็นถนนอ๋อครับครับครับจ้า
แค่ฮอดหนองแก้ว
ขอบคุณครับอ๋อเส้นออกทางเก่ามันสะดวกกว่าจ้าจ้าว่ามึงยานี่ไปเอ๊ะก็เห็นไทยบ้านลัดลงถึงทางแล้วเป็นทางมันน้อยลงก็เลยว่ามันจะไปฮอดใส่เนาะก็เลยเลี้ยวออกมานี่
ไปรอดหน้ามันก็ไปตันปากห้วยโคนคือเก้า
อ๋อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆครับจ้า <laughs> เดี๋ยวออกทางเก่า อ๋อเพราะว่าเขารอไปแล้วมันไปบ่ได้เออนะครับนี่นี่นี่ พอได้คุยได้ถาม <coughs> พอได้คุยได้ถามแต่เมื่อกี้ วัวเขาคำรามใส่พี่ <laughs> เออนะครับ นี่เราก็ออก ทางเก่าเนาะดีกว่าสะดวกกว่านะครับเพราะว่าอ๋อบางจุดยังไม่ได้เฮ็ดแต่การตะลิ่งสุดนะครับ หรือว่าได้ตัดเป็นถนนไปเนาะนะครับ เออก็เจริญเบิดแล้วพี่น้อง อ๋อ อันนี้โรงเรียนบ้านน้ำเปนะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาหลายรุ่น อ๋อคนก็มาจอดทางขายของนี่นะครับ โอ้แต่ว่าร้านนี้คลาสสิกมากเลยน่ารักดีนะครับ อ้าว ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนี่ อ่ะ เราก็จะเลาะ ทางนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้โรงเรียนบ้านน้ำเปนะครับ โรงเรียนประถมประจำเขตนี้เนาะ ให้เห็นข้างนอกไปก่อนนะครับนี่ โรงเรียนบ้านน้ำเป โรงเรียนบ้านน้ำเปจ้า อ้าวเดี๋ยวจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ ไปแล้วจะไปปากคาดนะไปทางปากคาดจ้า อ้าวต่อที่บ้านน้ำเปนะครับพี่น้องนี่บ้านน้ำเปนะครับโอ้ถนนซีเลนก็สะดวกสบายพี่น้องไฟทางแจ้งจางปางนะครับ เออบางคนตามหลายทางก็เป็นร้านค้าขายของ บ้านน้ำเปนะครับเอาได้เห็นหลายคนไม่ได้กลับมาก็ได้ขึ้นฮอดบ้านกันเอาท้ายให้เห็นแล้วเด้อบ้านน้ำเปเด้อนี่บ้านน้ำเปนะครับ บ้านน้ำเป ต่อรัตนวาปีอีก10 กิโลนะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ้าวเลยมาจากบ้านน้ำเปจะเป็น บ้านกาญจนานะครับเห็นเขียนว่าบ้านกาญจนาเนาะแต่ว่า รูปบนห้องบ้านอย่างแน่นะครับเห็นไหมเนาะมีงอบมาขายนะครับ สวยๆโอ้ที่บ้านเฮ็ดเอง กับไม้กวาดนะครับไม้กวาด มีไม้กวาดขาย จ้ะ แล้วก็เป็นน้ำดื่ม <laughs> เลี้ยว ผ่านไปแล้วแหละได้เลี้ยวมาจากทายให้เมืองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะครับ แล้วก็ มีร้าน ข้าวขาหมูรสเด็ดนี่เป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับ บรรยากาศดีอยู่นะฮะดีร้านอาหารดีครับ ร้านน่ารักดี นี่ครับ ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะพี่น้องนะนี่อันนี้ระหว่างบ้านน้ำเปกับบ้านกับรัตนะนะครับนี่โอ้อันนี้มีเผาถ่าน เผาถ่านแล้วก็มีหน่อไม้ส้มบอก นี่ มันมีถ่านกับมีหน่อไม้ส้ม แล้วก็หน่อไม้ส้มนะครับนี่ก็ได้เห็นแบบว่า ในบ้านเอาผลิตภัณฑ์เอาแนวที่เขาเฮ็ดได้เขาก็มาขายนะครับนี่ น่ารักดีน่ารักดีก็มามีตั้งเพิงไว้ข้างทางเนาะ อันเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องนี่